ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเดี๋ยวเรามาทำโอรีโอ้พายเยิ้มกันต่อนะคะทำแบบง่ายๆไม่ใช้เตาอบ ไม่ใช้ครีมชีสเหมือนเดิมนะ เมนูนี้มีหลายคนคอมเมนต์ขอกันเข้ามานะ วันนี้จะชวนมาทำกินด้วยกัน ใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยให้จัดเตรียมขนมคุกกี้โอรีโอแบบนี้สักประมาณ 3 ห่อนะคะ ห่อหนึ่งน้ำหนักอยู่ที่ 133 กรัมนะ เราจะใช้แค่ 2 ห่อที่จะทำตัวเนื้อขนมพายนะ ในส่วนอีก 1 ห่อเดี๋ยวจะผสมกับตัวครีมนั่นเองนะ ให้บดตัวเนื้อขนมคุกกี้โอรีโอในถุงแบบนี้เลย ใครจะนำไปปั่นในเครื่องปั่นก็ได้นะคะ ก็จะได้เนื้อที่ละเอียดกว่านะ เทตัวเนื้อโอรีโอที่เราบดเรียบร้อยนะคะลงไป จะเห็นว่าเนื้อจะยังหยาบอยู่ไม่เสมอนะคะ เดี๋ยวแม่มิ้วจะใช้ไม้นะคะ บดอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ได้เนื้อที่ละเอียดมากขึ้น ประมาณแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้จากนั้นนะคะ ให้เตรียมเนยจืดละลาย หรือว่าเนยจะใช้ตีวิปปิ้งครีมไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ 10 นาทีให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นค่อยใส่วิปปิ้งครีมลงไป แม่มิ้วใช้ dairy เหมือนเดิมนะคะ ใครจะใช้แบบ non-dairy ก็ได้นะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ใครชอบหวานมากน้อยก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติ 1 ถ้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้ตัวครีมมีรสที่เปรี้ยวนะ ก็ไม่ต้องใส่โยเกิร์ต ใส่แค่นมข้นหวานก็พอแล้วนะคะ ใช้ตะกร้อมือตีผสมให้เข้ากันแล้วก็เซตตัวค่ะ ให้เซตตัวอ่อนก็พอนะคะ ประมาณแบบนี้นะ จากนั้นให้ใส่ผงโอรีโอเมื่อกี้ที่เราบดนะคะลงไปค่ะ ใครชอบเยอะน้อยก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอผสมเข้ากันได้ประมาณแบบนี้ ก็นำไปเทใส่ตัวพิมพ์ฐานโอรีโอพายได้เลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนิดนึงนะคะ พิมพ์ที่ใช้วันนี้จะพอดีกับพิมพ์ 1 ปอนด์แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตกแต่งหน้าขนมได้ตามชอบเลยนะคะ แม่มิวก็จะใส่เป็น OREO บดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถที่จะใส่เป็นอย่างอื่นได้ตามชอบนะ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นสัก 30 นาทีค่ะ หลังจากที่นำแช่ตู้เย็น 30 นาทีแล้วนี่นะคะ นี่เลยนะ โอรีโอ้พายเยิ้มของเราในวันนี้นะคะ พร้อมทานแล้ว